ตั้งแต่เครื่องชั่งน้ำหนักอันเก่าเสียไปก็ยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักอีกเลย วันนี้จัดมาแล้วจ้าน้องเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลชาร์จไฟฟ้าไม่ต้องใส่ถ่าน มีสาย ยู เอส บี มาให้ มีสายวัดมาให้ น้องหน้าตาน่ารักที่สำคัญ ราคาเบามาก ใครสนใจก็กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะคะ น้องมีหลายลายให้เลือก มีทั้งแบบใส่ถ่านและมีทั้งแบบชาร์จแบต เลือกซื้อตามที่ถูกใจได้เลยค่ะ ถ้าไม่อยากให้น้ำหนักขึ้นหวบๆเหมือนเรา มีติดบ้านไว้นะคะ จะได้เช็คความเปลี่ยนแปลงของตัวเองบ่อยๆ จะได้ไม่เผลอกินเยอะแบบเรา เพราะว่าลืมชั่งน้ำหนักอยู่ตลอดนั่นเอง
พอมาชั่งอีกทีแทบไม่อยากเชื่อสายตาว่าภาพตรงหน้าจะเป็นความจริง
คิดว่าตัวเองผอมมาตลอด คิดว่าตัวเองน้ำหนักลดมาตลอดที่แท้แค่ยางกางเกงยืด
อย่าคิดว่าตัวเองผอมจนกว่าจะได้ชั่งน้ำหนักจริงๆ
มาดูกัน มาดูกัน ปุ๊บ ฉันไปกดโดนอะไรเป็นร้อยกิโลเลยเนี่ย เดี๋ยวไปเซ็ตใหม่ อุ้ยตายแล้วหักโทรศัพท์ไปหนึ่งกิโล ฉันไม่หนักขนาดนี้อ่ะ ฉันว่ากิโลมันต้องเสียแน่เลยอ่ะ ฉันไม่เคยมุก ฉันว่ากิโลมันเสียไหม ฉันต้องส่งเคมแล้วนะ ทำไมฉันหนักขนาดนี้อะ